ตัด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  ตัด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 ตา ตาตาตาดา ตาตา ตา ตาตาตาดา ตาตา ตาตัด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 
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพวกเราทีมขายธัญบุรีนะครับผม
เซลแม็กค่ะ
ผมเซลเอิร์ธนะครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญที่ไหนคะ
ที่
จังหวัด
นครนายกครับผมเดี๋ยวพวกเรา
ด้วยรถ
MU-X เลยคันนี้
MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้ ไปกันเลยค่ะ
ไปขึ้นรถ
Thoughts, one step, two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, that she pay. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my racks. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit. Got bitch in my lap, stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, one step, two hoes, ten toes,
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านครัวป้าเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะเติมพลังกันก่อน
ถูกต้องครับผมก่อนที่เราจะไปวัดกัน นั่นแหละไป
แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรให้เราทานบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูมีอะไรกินกันบ้างตอนนี้ หิวมาก ลองลอง
มาพบกับช่วงทีรีวิวนะครับผมตอนนี้นะครับผมอาหารของเราวันนี้นะครับผมก็อันนี้เลย เนื้อทอดจากออสเตรเลียโดยตรงนะครับผมโดยเนื้อตัวนี้เราได้ทำการพิถีพิถันจากฟาร์มของเราเองนะครับผมตัวนี้
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของนี้ลาบ
ชิมด้วยชิมด้วย
ลาบหมูเยอรมันครับผมอันนี้
ย่าหมูลาบหมูเยมันนะครับ
อ่าลาบหมูเยอรมันนะครับผม แล้วก็อันนี้ ก้อยเนื้อสวิตเซอร์แลนด์ครับผมอันนี้
ก้อยเนื้อสวิตเซอร์แลนด์เนื้อจากสวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเค
โควิดก่อนปะวะ
นี่อะไรอ่ะ
หมูแดดเดียว
อันนี้หมูทอดแดดเดียวบ้านเราครับไม่มีอะไรมาก
อ๋อ ฮะ
ปากเป็ดมาจากไหน
อันนี้ปากเป็ดเมืองตรังครับผม
ปากเป็ดเมืองตรังครับผมไป อ่าต่อไป อันอันนี้อะไรครับ
ปลา ปลานิล
เอาปลาก่อนละกัน
ปลานิลจากภูเก็ต
อ่าใช่ปลานิลจากภูเก็ต
ทะเลน้ำเค็ม
ขอบคุณขอบคุณครับ อ่า
อันนี้ อันนี้ต้มยำฮ่องเต้ครับผม
นึกว่านะ
อะรีวิวอืม แค่น่ากินก็สุดแล้ว
อะไรเอ่ย แข็งนอกนุ่มใน
โอเคงั้นพวกเราขอ ไปกินข้าวกันก่อนละกัน เติมพลังอ่ะบ๊ายบาย
อันนี้คือเอาลงเอาลงเอาลงในคลิปหมดเลยเหรอ
บาย
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks.
ตอนนี้นะครับผม
ถึงแล้วที่วัดป่าสว่างบุญหรือ
วัดเจดีย์ห้าร้อยยอดครับผม
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้
signature ของเขาเลย
ดูเลยตอนนี้ ไปจอดคู่กับ Mu-X
สามจุดศูนย์ Ultimate ตัวท็อปของเรา
เป็นไงครับผม ถ้าตรงนี้สุดยอดแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่า
ไฮไลท์อีกที่หนึ่งจะอยู่ด้านบนนะคะ
ไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้วยเจ้า Mu-X คันนี้
เจ้า MU-X คันนี้เลยไปครับผม ไป
Uzi got my mind up on the check, foot loose, getting groovy with your hoe, she like me back. I ain't talking ass cash, but that bitch she be my head. And I'm posted up with twin glass and foreign bitches, no face, all they want is squad. I burn bridges, I be getting to the bag. You still cleaning dirty dishes, two mops and shots to your spot with no limits. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks,
เครื่องยนต์สามพันเนี่ย สำหรับการปีนเขาปีนอะไรเงี้ยคือมันสบายมากในการแตะคันเร่งแตะเบาๆก็ไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วเครื่องสามพันมันขึ้นสบายอยู่แล้ว ถ้าจะให้อธิบายเรื่องระบบของรถเนาะ ต้องอธิบายเป็นระบบขาลง แต่ตอนเนี้ย รถสวนกัน หยาบและ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, that she bad. Bad bitch.
อ่าเจอกันอีกแล้ว
ถึงแล้วค่ะ ไฮไลท์อีกที่หนึ่งด้านบนที่เราแจ้งไว้เมื่อกี้
อันนี้เราต้องมากราบไหว้
อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พ่อปู่แม่แม่พญานาคนะครับผมที่นี่ ตอนนี้ที่จริงเราก็มีของของมาไหว้ด้วยเนาะเป็นอะไรเอ่ยพี่นัท
เรามากันทุกเดือนอยู่แล้ว บายสีค่ะ
ที่จริงอันเนี้ยพวกเราจะมาทุกเดือน
ใช่
ตรงนี้เนาะเราจะเอาบายสีมาถวาย
โอเค เดี๋ยวดูบายสีที่เราบรรทุกมาใน
อ่ะ
Mu-X ตัวนี้
แต่ว่าเออเออเออไม่ต้องยุ่งประตู
โอเค
เรามีรีโมท MU-X เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนี่
ลืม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 
โอ้โห
โอ้โหบายสี
แต่ว่าอาจจะกองนิดนึงเมื่อกี้ทางลาดชัน
เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมของไหว้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ขอเวลาไหว้ทำบุญสักครู่นะคะ
โอเค ทีมงานมา
มาเลย
ไปใช้งานใช้งานไปไปไป
ไป ปิดปิดหน่อย
อ้าวคนปิดอ่ะอ้าวไม่มีไม่เป็นไรรีโมทเอาก็ได้ โถ ไฮเทคเหลือเกิน
Ten toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting on my racks, and I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit. God, your man, you be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting on
ตอนนี้ ทางเนินเนินลง เราก็มีระบบหน่วง ทางลาดชันอยู่ตรงนี้นี่ระบบหน่วงทางลาดชัน เวลาเรากดใช้ง่ายๆกดค้างไปเลย
โอ้
แล้วทีนี้ที่หน้าจอมันจะขึ้นมาอ่าว่าระบบกำลังทำงานเห็นไหม
โอเค
นี่ผมปล่อยคันเร่งนะผมปล่อยเบรกด้วย รถไม่ไหลไม่ไหลตามความเร็วของแรงโน้มถ่วง แต่ว่ารถจะช่วยชะลอชะลอรถของเราให้เพราะว่าระบบเครื่องยนต์นี้มัน ควบคุมไปหมดเลยเรื่องเบรกด้วยอะไรด้วย
อันนี้ได้เหยียบเบรกวะคะ
ไม่ได้เหยียบครับอันนี้เท้าออกมาเลย
เหมือนรถดึงเองเลยอ่ะ
ใช่ครับผมตัวนี้รถจะดึงเอง เพราะว่าจะเป็นระบบหน่วงรอบหน่วงความเร็วเพราะว่ามันเป็นทางลาดชันถ้าสมมุติเนี่ยขับเกียร์ธรรมดาเนาะ เหยียบคลัตช์ปั๊บเนี่ยรถไหลเลย รถไหลอย่างเดียว
ใช่
เพราะว่าต้องขับในรอบต่ำเกียร์ต่ำเวลาลงทางลาดชันหรือลงอะไรก็ตามแต่เนาะตรงนี้เพราะว่าเรื่องระบบเนี่ยสำหรับสาย adventure เลยเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยลุยป่าลุยเขาที่ต้อง
อืม
มีใช้ความเร็วต่ำอยู่แล้ว
อืมได้เลยนี่ขนาดไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะขับสองก็เอาอยู่แค่
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพันแต่ขับสอง
อ๋อโอเค ขับสอง
ใช่ครับผมก็คือตัวท็อปแหละ
ตอบโจทย์มาก
ง่ายๆ ออปชั่นทุกอย่างได้ครบ
โห MU-X นี่ตอบโจทย์การใช้งานทุกๆไลฟ์สไตล์เลยเป็นอะไรคะขนลุก
ถึงกับขนลุกเลยครับ ขนลุกเพราะว่าออปชั่นมันเยอะเกินไป
อ๋อ option เยอะ
ดูอันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยจับแค่พวงมาลัยอย่างเดียว ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูแต่ผมต้อง standby รอก่อน อ่ะดูปิดปั๊บกระชากเลย
อุ้ย เออใช่อันนี้ก็คือไหลลงเลย
เนี่ย อันอันนี้คือไหลเลย ไหลทันที
อ่ะ ใครคะใครไม่คาดเข็มขัด
ทั้งคู่เลย
ต้องคาดเข็มขัดนะคะทั้งทั้งฝั่งผู้นั่งและผู้ขับขี่
อันนี้คือ ไม่ได้ใช้ระบบรถก็จะไหลเร็วเป็นธรรมดา
โอ้โห ถือว่า ช่วยได้เยอะมาก
ดีมาก ช่วยได้เยอะมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะร้องไม่หยุด แล้วรัดเข็มขัดกันสักก่อน ตรงนี้ นะดูอันนี้คือปล่อยเบรกปึ๊บ เร็วมาก เพราะว่าระบบหน่วงเนี่ยช่วยเราเยอะจริงๆตรงนี้ อ่ะไป เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่สถานที่ต่อไปนะครับผมตอนนี้ขอขับรถก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่าน ขณะนี้ มาถึงเรียบร้อยแล้วที่สุดท้าย ไปเดี๋ยวเราพาไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันดีกว่าไปพี่นัท
มาเลยก็
เปิดเปิดท้ายไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อ ขึ้นไปนอนรอ
งีบตรงนี้
ใช่เพราะว่าตรงนี้ ร่มรื่น เงียบสงบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
นะ ป่าสักคาเฟ่
ต่อ
โกโก้น่ากินมาก เข้มอร่อยอันนี้เผื่อไลฟ์สไตล์ที่เราอยากนอนพักผ่อนแคมปิ้ง
วัน อ่า แคมปิ้งใช่
เพราะ
MU-X ก็ตอบโจทย์
ถูกต้อง
ลูกค้าทุกๆไลฟ์สไตล์เลย
นอนที่นี่แบบ กว้างสบาย
ใช่ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนภายใน MU-X
ถูกต้อง
โล่ง
โล่งสบาย
กว้าง สบายปลอดโปร่งสุดๆก็ตอนนี้เนาะวันนี้ ทั้งวันละ
โอเค
ง่ายๆเลย
เดินทางมากับเจ้า MU-X สามจุดศูนย์
MU-X คันนี้
Ultimate ตัวท็อปของเรา
ใช่ ไปทัวร์มากี่ที่เนี่ยตั้งแต่เช้า
สามถึงสี่
ร้านข้าวปั๊มน้ำมัน
อ่าฮะ
ไปวัดแล้วก็มา
แล้วก็จบที่นี่
จบที่นี่
คาเฟ่
เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันนิดนึงดีกว่าสำหรับตัว MU-X คันนี้
อือฮึ
เผื่อมีท่านใดสนใจตอนท้ายแล้ว
โอเค โปรตอนนี้เป็นไงบ้างคะ โปร MU-X
โปร MU-X นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สามพัน ก็ได้ โปรออกรถไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ตัวนี้เราก็มีให้
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเริ่มต้น
ถูกสุด
ถูกสุดเลยเนาะ
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่เก้า เราก็มี
มาก
ตรงนี้ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าตัวนี้เผื่อลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อพวกเรามาได้เลย
ที่ทีมขายอีซูซุสาขาธัญบุรี
อีซูซุธัญบุรี ศูนย์ สอง เก้า ห้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ อีกทีหนึ่ง
อีกครั้ง ศูนย์ สอง เก้า ห้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ครับผมก็วันนี้พวกเราทีมขายอีซูซุธัญบุรีขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย